เอาขึ้นวัดล้ววันนี้หาโตเอาวันนี้ขึ้นกันมันย้ายข้าวไววอยู่ด้วยห้องก็ได้ ันว่าม่างเฮ็ดหลังไม้นี่นะเฮ็ดทรงโมเดิร์นโมเดิร์นนี่แหละยามมาพี่เพิ่นสิเอาเท่าได้เพิ่นว่าเพิ่นอยากถามเบิ่งให้ซื้อดอกเพิ่นอยากฮู้เพิ่นว่าเฮาเฮ็ดผู้นึงผู้เดียวก็บ่ได้ติเาผู้เดียวได้เออลองถามเบิ่งหมู่ลองเบิ่งหมู่ก่อนเออๆัดกะในใจเว้าผู้เดียวนี่กะว่าเท่าดนี่มหมื่นปลายแหมื่นปลาย

ลัจากถ่ายคลิปเรขอันนี้ก็มาต่อกันอีกอีกพีสองปันทีขึ้นอาสีนิว้าขึ้นบันี้กำลังอาสีน้ว้าขึ้นกะสบายดีสบายดีคือเก้าคือเดิมพอการกับซองสาบคุ่นมาบ้านเฮาเนาะบ่ได้ออกไปทางใดคือเก้ามันนี้ก็ได ทางเพิ่นจังได๋พี่น้องเอ้ยเล่นสงการคือสิม่วนเนาะแต่ละบ่องแต่ละบ่อนทางลงกับน้องเขยเพิ่นเฮ็ดกันอ่ะมานี่อ๋อสีนี้ว่าขึ้น ไอตูันเ่มางับองหงับคอในประตูก็ได้เดี๋ยวเฮ้ยพวกฝไม้เดินยามมาเขื่อนนะอก็ตอกมันเดิรัขึ้นไหนรมเหรเฮ ก็ <c oughs> เออนะสมุนขอนะขอบุญขอบคุณทั้งเอฟซีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาส่งคลิปของสมุนผู้ใด้เขามาเบิ่งคลิปสมุนกะเข้ามาก็ไลค์กดแชร์ให้สมุนในเด้อเพื่อเป็นมกำลังใจเนาะขอบคุญขอบคุณที่เบิ่งคลิปให้บุคลามโฆษณาอ่ามันนี้การสมุนอยู่อัปเดตเบิ่งว่าเพิ่นเฮดฮอดไซด์ตอนนี้ขึ้นแล้ว ม่วงเนี่ยก็บบุษุกซะเนาะเพรได้กินยังบุทันสุกเอลยเนาะยังบุทันเฮิมอยู่ยังสมอยู่บุญบังไฟวันที่สามสิบมีสาวันนี้ก no ็ว <c oughs> nice. ันที่สิบเจ็ดเนี่ยบอสิบแปดบอวันนี้วันที่สิบเจ็ดวันที่สามสิบเนาะเหลืออีกสองอาทิตย์อ่ะบุญบังไฟบ้านโคกใหญ่

จะป,ปูกับบดีแท้คดละอ่ะตอนนี้ก็ขึ้นคางนั่นบ้านอ่ะขึ้นได้สองโตฮ่าขึ้นโตที่สามแล้ว งางมาเลยตกายอเอ้ยเดี๋ยวมนันอีสบายเป็นังไดลูกนั่งลงนั่งลงเป็นใจได้ลูกล่ะท้องนะคใครเนี่ยนะว่ใครใครใคเนี่ยอยู่ใจน้องมะซ่าใครเนี่ยอยู่ใจยังมะซ่าปันหดต้องตีนตั๊กต้องกินยาเด้อหันหนามาหันหนามามยัางเก็บยังเก็บซับได เจ็อบคอยบ่กินยาได้ลูกเด้อะจัหน่อยจะกินข้าวหันหน้ามาดูหน,าาาหน้ากระไ่เนออี่ยผี่น้องเอ้ยเจ็บท้องอมาสันกลิ่นไหนเหนีบมือได้ฮะตัดเด็บตัดเด็บกินข้าวอีกน้อลูกเนาะจัหน่อยกินยาได้เนี่นเยเค็มอ่ะนะนตักข้าวเปียกไหมเนี่ยป้าเอ้เยจักหน่อยชอบใช้กินจะได้กินยา เข้มโลจั๊กเหงอจักแล้วเฮ้ยเข้มยิบอย่าเห็นเฮียเด้อไว้ยิบกระเป๋าเลยนะ่ะอ๋อนี่ก็เขาลูกเท้ามาเล่นกันตอนนี้นนจักมาจักบวงสองบวงแล้วเห็นสีนัวหาตัวแล้วก็ย้ายข้าว mưa nhoa đêm mong mỗi tang nơi mong mưa nhoa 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 วันนี้เพิ่นกำลังอันยายสีนัวแล้วสียายข้าวแล้ววะอือก็ได้มุ่งนะแล้ว่ะลงุงนะค่อยเฮ็ดค่อยไป <c oughs> เอาขึ้นวัดแล้ววันนี้โตเอาันนี้ขึ้นก็เปนย้ายข้าวไวอยู่ยด้พิ่นก็นได้ nhà người lên cái <laughs> cây อกหลายดอกแล้วกายงก็ <laughs> ั right ่าดะกปานยังบาดในวินน้องเอ้ยยัง <why> ี่ก <travail> ็ได้ แดงจึงครึ่งขีเมียงเดี๋ยวปนี้เพิ่นหลังจากใสสีนัวแล้วก็สีเอาข่าวขึ้นแบบนี้ ơ xuyên tươi nhưng bò chóp dưa bò đi nó nhưng bò nên dưa bò tùm tùm nha เพิ่งกำลังตอกยิกหัวมันแล้วก็เอาข่าวขึ้นแล้วบันให้ข่าวขึ้น เมื่อนี้เริ่ม,มนี่สัมวาลจากข่าวได้ออกไปตอนนั่นเป็นฮาราใส่ซีนุ่ววันนี้ยายข่าวแล้วยายข่าวยายข่าว,วเรียบร้อย แดดขี้ได้คั่ะแล้วว่าวันนีแ้แล้วละแทกเบิ้งมาวันนี้แทกเบิ้งเนี่ยแทกเกี่ยนเผาอีกย่างเนี่ยเผา่ยนเสาอีกอย่างเอาทุงยางทมไว้พี่เด็กไหมเพราะว่าเมื่อนั้นคนขี้เหล้าเข้ามา <c oughs> มันยังบปทันแกย่ยังให้มันแก่ก่อนหมองมองมันมมยายขาวแล้วละเดี๋ยวจะห้ยทางลงบนบนั่นแทกเบิ้งทางลงบนแทกเบิ้งก่อนเดี๋ยวแล้วละเดี๋ยวจะลองถามลาวลงเบิ้งทั้งมา่างทั้งเห็ดนี่ลาวถามหมูลแล้ว เพราะว่าเราถามแเราละว่าขันเฮ็ดสองคนเราบ่ได้เราอย่างน้อยจะ่สามสี่คนเพราะว่ามันมากมากมันเฮ็ดหน่อยก็เลยอยากถามแล้วขันเท้าสี่ห้เราเฮ็ดห้สีซื่อแล้วก็คึกเวียขอกงานเราแล้วก็ตัวนี้นี่ว่าหาแล้วหาแล้วมาเฮ็ดชอวย ก็เริ่มมาเห็ดว่านนี่ว่านนี่พอได้นับหักวันมันก็นนได้เห็ดแล้บิดสบายเริ่มเห็ดมานี่แลหละก็เริ่มมือหนึ่งมานี่มะออื่นคือเสียเยิ่มงะได้มงว่ามะอื่นนี่ให้ลุงเกกพิ่นมาก่อนตอนเพิ่นเอาข่าวขึ้นก็ไม่ได้ตอนเพิ่นดึงขึ้นไม่ได้ถ่ายดอกมันอนแดดเรียบร้อยวันนี้กาได้มงว่ามะอ,อื่นนะได้ยมง โรงงานตัวเก่าแล้วเนาะจังถือล็อกกันไล่พวกแนวบ่าทางเทิงน่ะกะแนวบ่อตัวเทืองอะไรตัวเทิงที่ว่าน่ะนะกันว่าทั้งเห็ดทั้งมากนี่นะทั้งทั้งเมยทั้งไอ้เพิ่นถามมาเพิ่นอยากหูว่าลองถามเพวกนี้เพิ่นว่า คันว่ามาั่งเฮ็ดหลังไม่นี่นะเฮ็ดทรงโมเดิร์นโมเดิร์นนี่แหละเนี่ยบ้าไไพี่เพิ่นสีเอาเท่าได้เพิน่นว่าเพิ่นอยากถามเบิ้งให้ซื้อดอกเพิน่พอนอยา,ากคู่เพิ่นว่าสมุดบางฮะตัดลงมาเฮ็ดหลังโมเดิร์นนะบอกเอาตัวเก่านะเฮ็ดกระเติบลงมาซื้อเพิน่นว่าลองถามลุงเบื้องเด้อเพิ่นว่าลองลองคิดเบิง้งฮะยังไม่ได้ถามเบิ้องมู่ถ้นเอาเฮ็ดผู้หนึ่งผู้ดเดียวก็ได้ที ลองถามเบิงโมลองเบิงหัดกะในใจว่าผู้เดียนี่กะว่าเทไรนี่มันมืนไปมปทั้งมั่งทั้งเห็ดเออเทไรมื่นไปเทไรมนหามนทุกอย่างแล้วว่าคำเดียวแล้วก็เลยว่าคัิมืนหาก็มืนหเออมืนหา ถ้ายังไม่ได้ถามมมูเด้อันนี้แล้วบอกผู้เดียวแล้วเร้วมาต้องถามมูเพราเหตุผู้เดียวมันบ่ได้ไหรือเปลาชงถามคนเป็นผู้ได้อถามที่ห่าง,พงพเพื่ออะงเพื่อเหตุเนาะข้ามมาเหตุไม่กรบอง่ายนะมัทางข้ามากามึนอย่างน <ไง S 1> ี้กับอยากไล่บางน้ำบาไม่กันเฮาเพิ่มมันสิเพิ่มประมาณเท่าไรกันไม,ไม่ตัวเก่าสมมติเนาะอันนี้เพิน่นฝากเพิ่นฝากถามเพิ่นไอจักคู่เพิ่นมา ได้เห็ดหรือไ่ได้เห็ดนั่นกันี่ะข่้มันกไมันแบมันไม่บุกสันชีได้แต่แบบสีนัวมันชัดข่าวข่าวใช่เอาไม้โอข่าวได้เอาไม้จะว่าสีนัวนี่อันเก้านได้อันเก่านี่ได้ข่าวเพื่อนเก้าอนนี้อข่าวเพื่อนเก่าในเห็ดควรเป็นไม่หนาซีบเนาะข่าวเพื่อนเก้าหนาีบสองหนาีบสองมันให่าเาสีนัวอสีได เออเออถาว่าสีเห็ดข้าวนี่สีเพิ่มแต่ขาวเนาะเพิ่มแต่ขาวเพิ่นว่าถามเมึงเนี่ยเด้อเพิ่นอะแกเพิ่นก็ยังไม่ได้ตกลงว่าสีเห็ดอกเพิ่นเพิ่นอยากหู้ซื้อก็เลยถามให้เพิ่นโอ้ประมาณหมื่นห้าเราทั้งมั่งทั้งเห็ดเนาะแต่ว่าอันนี้แล้วว่าผู้เดียวเรายังไม่ได้ถามหมูเออพะว่าหมูเรากับสามสี่คนเคยไปเห็ดน้ำกันอันนี้เพิ่นเห็ดเฮือนขาวแล้วเด็วก็เลยขอเพิ่นมาเห็ดตัวนี้ ว่าหาเน่มาเฮ็ดตัวนี้เลยหาแล้วมาเฮ็ดอันนี้เราบริวารราคาดอกหาแล้วอืมอื่นนี่ได้มงจี้ได้มงเอออันนี้มันแดดนะเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่สั่งมาเลยสั่งมาเลยบอเออเทะดูแลลองเบิ้งลองลองแทกเบิ้งว่ามันสีประมาณเท่าไรเด้อลองแทกแล้วก็จดให้ จะเห็ดให้มันแล้วได้ที่วายชีหาเม็ดอาอคันว่ายชีว่าให้ชื่อเมื่ออื่นกะจะเอาเงินหมอเทสอะไรไปชื่อไล่เบิร์นเดอ้อร์เพราะว่าทั้งไอ้เพิ่นกะซอยไม่มาแล้วเนาะทั้งสมุนก็นเลยว่าเอ้าพอดีลูกชายอันทีของเงินนำทางลูกชายมาใส่ก่อนอยากได้หลังคา อ้าวลุงเจ็บท้องของน้ำนะพี่น้องเอ้ยจังไดกาทั้งสบุญกระทามเบิ่นเนาะเพิ่นอยากเห็ดนะทั้งไอ้กับเมย์เพิ่นมาฝากมาถามเบื้องนี้เพิ่นาทั้งเมนูเนาะเพิ่นโทรมาหาสบุนมะเจ้านี่เพิ่นก็เลยอยากพูเราไปถามเบื้องนี้เด้อเราถามเบื้องอยากพูราคาหรือว่าจังไดี่แหละเห็ดโบเห็ดกะอยากพูแล้เนาะคั้นมาถามมันกับโบหูนะ สบูก่ก็ได้รายละเอียดจากทั้งไอ้หมนแล้วอยากเอาหลังคามันก้อนสบู่กระทมเพื่อว่าเพ็่นซิได้ครับหู้เพราะว่าทั้งเพื่อนสบูน่นะมันหู้ได้ทั้งเทงกับนาเฮือนนะฝนตกมันหู้เพระาะว่าเพื่อนสบู่ก็แต่บ,บูฮานเพื่อนหลังนี้ตั้งกับตันเตหลังที่ซองกับแม่นแต่ข้าวพอละเฮตะกีเพิ่นเฮตไม่เพิ่นเฮดเพื่อนหลังนี้กับพูดแหละ เจเจสบุญท่านได้แต่งงานกับโปชุกไซเฮือนหลังนี้ก็เป็นเฮือนเก่ามาเละอ่ะเดี๋ยวสบุญสุขขอจบคลิปก้อนพี่น้องเอยเป็นจังไรลูก่ะท้องเจ้าเป็นจังไรไข่เน่ยอยู่บ่อใครใครหรือบ่ได้เจ็บเลยบ่หรือว่าเจ็บหน่อยพี่มองกล้องพี่มองพี่เจ็บหน่อยต้องกินยาเด้อเสร็จนานใหญ่อ Nam đại cảnh cao Cứ bỏ ma kỳ lột thịt nha. Bao hay hai bay ki, yunan. Hi sao. Say yo, nói yunan. What is it? I'm annoy chơi, chơi. nè, sao, để cho kiếp kai bi dang, sao bay đi palung a lo. Savo. Bao mày bội yên kin. Savo. Bao dang. Savo. Bao แอปพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สบุญขอจบก่อนเด้อเนาะคำขอบใจขอบุญขอบคุณทั้งไอ้ที่ว่าช่วยไม่้งมาสบุญกะทั้งทั้งไอ้เราอยากมุงเลยเราอะพนว่าไปสั่งมาด้วแล้วมืออื่นมาสั่นเนาะสบุญกะสิได้อัน เอาเงินน้ำลูกทายได้สบุญเบิดเงินได้พี่น้องเล้สบุญก็ะว้ากันเลยเนาะสื่อรถบปแล้วสบุญก็ได้อ่ะคลิปนี้ขอจบก่อน,นพอกัน,นคลิปหน้าเด้อสบายดี